Up to you. ครับสวัสดีครับวันนี้ Up to you มาอยู่ที่ตำบลป่าครอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับได้เกียรติต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยสมศักดิ์ชุนหรัตน์นะครับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านสาธารณสุขนิเทศนะครับและก็ทีมงานนะครับ มาให้เกียรติร่วมในพิธีเปิดการให้วัคซีนป้องกันโรคคอตีบ และบาดทะยักนะครับในกลุ่มประชาชนอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับวันนี้นะครับ เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับจากทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าครอกนะครับในการเอื้อเฟื้อสถานที่และอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับเราในวันนี้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับที่ทำให้กิจกรรมวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม
อย่างที่พวกเราทราบนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับกับทางรัฐบาลเนี่ยก็มี สิ่งที่เรียกว่าของขวัญปีใหม่ ให้กับคนไทย นะครับของขวัญปีใหม่ที่ว่านี่ก็ไม่ได้ให้เฉพาะช่วงปีใหม่นะครับคือให้ตลอดปี ในปีนี้เนี่ยเรารณรงค์เป็นพิเศษเนี่ยเพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้รับวัคซีนนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องคอตีบแล้วก็บาดทะยักเนื่องมาจากว่าโรคกลุ่มนี้เนี่ย เเราก็ต้องกลับมาระบาดใหม่ประเทศเราก็เป็นประเทศเปิด ผู้คนก็ไปมากันเยอะแยะเลยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเป็นไปได้ว่าภูมิคุ้มกันที่เคยได้เมื่อสมัยเด็กๆเนี่ย พออายุมากขึ้นมันก็จะลดลง นะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็เลยมีการรณรงค์กันเพราะว่าโรคทั้งสองโรคนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่รุนแรงและถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยก็จะถึงแก่ชีวิตได้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยจัดรณรงค์นะครับมีเป้าหมายจะฉีดให้ได้ประมาณสามสิบล้านคนทั่วประเทศ นะครับที่ภูเก็ตนี่ก็ ทั้งจังหวัดก็ประมาณแสนกว่าคน นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับตั้งแต่ทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับทางท้องถิ่นเทศเทศบาลเทศมนตรีเนี่ยนะครับรวมทั้งที่สำคัญคืออสมพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับที่ช่วยกันนะครับเพราะว่าถ้าพวกเราไม่ไปกระตุ้นไม่ไปบอกชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะไม่ตื่นตัวละครับ นะครับแล้วก็ทราบว่าไม่ได้บอกเฉยๆใช่ไหมพากันมารวมตัวอีกต่างหากเนาะนะฮะก็ต้องใช้วิธีอย่างเงี้ยครับต้องใช้วิธีอย่างนี้เรามีทีมหมอครอบครัวมีรพสตมีโรงพยาบาลชุมชนทำงานด้วยกันนะครับก็ลงพื้นที่ไปนะครับก็ขอให้ช่วยกันเผยแพร่ข่าวต่อไปด้วยนะครับ
ครับและก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มาเยี่ยมชมโครงการเติมยาเติมสุขนะครับที่หมู่สามตำบลปากครอกนะครับของร้านยาคุณภาพนะครับซึ่งเป็นใกล้บ้านใกล้ใจนะครับสามารถจะปรึกษาเภสัชกรได้ได้ตลอดเวลานะครับผม
ก็ดีใจนะครับที่ได้มารู้ว่าที่สทจภูเก็ตกับทางโรงพยาบาลวชิระเนี่ยมีโครงการเติมยาเติมสุข ก็คือว่าแทนที่จะให้คนไข้ต้องไปรอรับคนไข้โรคเรื้อรังเนี่ยแทนที่จะไปรอรับยาที่โรงพยาบาลไปเจอหมอบางทีเราก็รู้นะครับโรคเรื้อรังบางทีก็เรียกว่าคุมได้ไม่ยากเท่าไหร่คนไข้บางคนก็คุมง่ายไปถึงก็ผลเลือดปกติเอายาไปอย่างเงี้ยนะเสียเวลาคนไข้รอนานเดินทางไกล ทางโรงพยาบาลเขาก็เป็นคนคิดกันเองเนาะซึ่งผมคิดว่าน่าดีใจมากนะครับทางสทจกับทางโรงพยาบาลคิดกันเองว่าเฮ้ยแบบนี้เราหาที่ให้ชาวบ้านรับบริการง่ายๆดีกว่า นะครับก็หวังว่าเภสัชกรร้านขายยาในภูเก็ตจะมาร่วมกันนะครับแล้วก็จะช่วยกันทำให้คนไข้โรคเรื้อรังเนี่ยสะดวกขึ้น อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่านโยบายทีมหมอครอบครัวของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็จะได้มีมิติใหม่ นะครับก็จะได้ทำให้เราเห็นโอกาสที่จะเพิ่มสมาชิกมาช่วยกันดูแลชาวบ้านได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่ไปสู่ร่วมในครั้งนี้นะครับ
ครับเมื่อเช้านะครับ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางทีมผู้บริหารนะครับ และก็ทีมชมรมออกกำลังกายของอำเภอถลางเรานะครับได้ร่วมงานนะครับปั่นจักรยานเพื่อ warm up กำลังกายนะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับที่บริเวณหาดในยางนะครับ ครับก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเรานะครับที่ได้ดำเนินการโครงการดีๆไม่ว่าจะเป็นโครงการ เเติมยาเติมใจนะครับ โครงการให้วัคซีนป้องกันโรคคอตีบและหัดนะครับและโครงการหมอครอบครัวนะครับที่ดำเนินการในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเรานะครับซึ่งจะทำให้ประชาชนได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับและก็ได้รับบริการจากหน่วยงานของสาธารณสุขได้ มาตรฐานอย่างดียิ่งครับผม ครับสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณคุณคุณ ครับสวัสดี Up to you ก้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ